สวัสดีครับ พี่น้อง มาแล้วครับหิมะแรกของปีครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ หิมะแรกของปี นี่ครับ ในอุณหภูมิที่ลบสิบเอ็ด สิบสองครับ นี่ครับมันมาแล้วครับหิมะ กำลังลงหนักครับ ในช่วงเวลานี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ขาวไปเบิดแล้วครับ มาแล้วครับ หิมะแรกของปีนี้นะครับ พี่น้อง ขาวไปหมดแล้วครับ ตอนนี้กำลังกำลังลงหนักครับ สำหรับคนที่อยากดูนะครับ มีคน มีคนที่เคย พูดไว้ว่าอยากเบิ่งหิมะตกครับ เอาถ่ายให้เบิ่งเลยครับ ตอนนี้ครับนี่ครับ ครับหลังคาบ้านขาวหมดแล้วครับทั้งคน ครับทั้งเขา ครับสำหรับคนที่อยากดูครับ มาแล้วครับ หิมะแรกของปีโอ้โห ครับข้างบน ขาวหมดแล้วครับ มาแล้วครับ ครับพามาเบิ่งอู้ หัวเปียกไปแล้วพี่น้อง อืม โอ้ลงหมื่นบันเลยครับตอนนี้ มันมาแล้วครับ นะครับให้พี่น้องเบิ้งแบบจะๆครับ ครับ โอ้กำลังลงหนักเลยครับคุณครับ ไปครับพี่น้อง ปิวมากครับ อืม นะครับแฟนได้เบิ้งสามร้อยหกสิบองศาครับ รอบๆ ครับทางคนขาวหมดนะครับ นี่ครับทางทงหน้าที่เคย มีเข่าพี่น้องโอ้โหตอนนี้กำลังลง นี่ครับเพิ่งจะตกครับ นี่ครับยังมาหนาหรอกครับตอนนี้ยังมาหนาปานใดครับเพิ่งตกครับ เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนครับ สักครู่ครับได้กวาดแน่ครับ มืดขนาดนี้ครับ มืดฟ้ามืดดินขนาดนี้น่าจะลงนักครับ ครับเห็นไหมครับ นี่ครับแถวพื้นก็เริ่มขาวแล้วครับ ครับแถวต้นไม้ครับ ก็เริ่มเกาะขาวแล้วครับเบื้องรถครับ เบื้องรถก็เกาะขาวแล้วครับ นี่ครับเบื้องปิวลงมาครับ อืม เบิ่งครับ เฮ้ สุดยอดป่ะครับพี่น้อง เอาใครอยากเห็นครับสำหรับคนที่อยากเห็นครับ ผมเคยบอกว่าสิ ถ่ายให้เบิ่งครับ ถ้าหิมะตก เอาครับ ติดตามได้ครับ นะครับลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ สำหรับคนที่อยากเบิ่ง นะครับกำลังขาวครับแต่ตอนนี้ตกลงมามันก็ละลายแน่ครับนี่ครับ นี่ครับ ตามพื้นเต็มแล้วครับ เริ่มหนักแล้วครับทั้งนี้ อืมนี่ครับ ทำกลางเลยครับ ลงหนักแล้วครับทั้งนี้ขาวแล้ว เบื้องรถครับ ก็เต็มแล้วครับ ข้างหน้ารถก็ดี อืมเบิ่งครับขาวโพูนเลยครับทั้งคน ครับเบิ่งไปตามเบิ่งตามถนนครับ ถนนทางขึ้นเขาครับ โอ้โห สักครู่จะขึ้นมาได้แล้วครับนี่รถเนี่ยทับกวาดครับ จะไปได้บ่ครับเนี่ยจะไปไปข้างนอกนะครับ เบิ่งถนน ขาวหมดเลยครับ ครับเกาะเริ่มเกาะตามต้นไม้แล้วครับ ต้นคริสต์มาส นี่ครับ ต้นสนครับเขาเรียกต้นคริสต์มาส มาเริ่มลงแล้วครับ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับสักก่อนนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี ชาแนล ครับพาเบิงหิมะตก หิมะแรกของเกาหลีครับมาแล้วครับที่ลงหลายๆนะครับลงหนักๆในจังน้อยครับ ครับฝากไว้สำหรับนะครับครับสวัสดีครับพี่น้อง